ตั้งแต่ ห้านาฬิกาของเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันต่อต้านยาเสพติดสากล เป็นกำหนดเวลาที่คณะทำงานขนย้ายนำยาเสพติดให้โทษของกลาง ขนย้ายออกมาจากคลังเก็บยาเสพติดที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นเวลาล้อหมุน ขบวนรถที่ขนย้ายยาเสพติดให้โทษของกลาง เคลื่อนออกจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มุ่งหน้านิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย ทั้งทางบกและทางอากาศ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ขบวนรถขนย้ายยาเสพติดเดินทางมาถึงที่หมาย ศูนย์บริหารสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อม นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจึงได้เวลากดปุ่มเดินเครื่องเตาเผาทยอยนำยาเสพติดเข้าเผาทำลายด้วยวิธีไพโรไลติกเตาที่มีอุณหภูมิความร้อนสูงกว่า แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส โดยการเผาทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบสาม นับเป็นการเผาทำลายยาเสพติดล็อตใหญ่ในรอบปีมีทั้งยาบ้ายาไอซ์เฮโรอีนยาอีและฝิ่นน้ำหนักรวมกันกว่า สามพัน กิโลกรัมโดยยาบ้ามีมากสุดกว่า สองพันห้าร้อย กิโลกรัมรวมมูลค่าทั้งหมดแล้วกว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีกัญชาของกลางบางส่วนอีกกว่า ห้าพัน กิโลกรัมมูลค่าประมาณ สิบสอง ล้านบาทที่ทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำมาร่วมเผาในครั้งนี้ด้วยหลายคนอาจจะมองว่าจำนวน สามพันเก้าสิบสี่ กิโลกรัมน้ำหนักถ้วนๆของยาเสพติดที่ขนย้ายจากคลังออกมาเผาทำลายวันนี้ดูเหมือนเยอะแต่แท้จริงแล้วจำนวนของยาเสพติดดังกล่าวเป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งของยาเสพติดที่ยังเหลืออยู่ในคลังเก็บยาเสพติดของอย.อีกนับ สี่สิบ ตันในขณะนี้เท่านั้นนั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ยาเสพติดของไทยมองดูแล้วยังน่าเป็นห่วง จากข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสำนักงานปปส.ระบุว่าการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนมากกว่าร้อยละแปดสิบยังคงนำเข้ามาทางชายแดนภาคเหนือพื้นที่นำเข้าหลักได้แก่อำเภอเชียงแสนแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันเวียงแก่นจนถึงรอยต่อชายแดนอย่างอำเภอเทิงของจังหวัดเชียงราย อำเภอแม่อายฝางเชียงดาวเวียงแหงชัยปราการของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทั้งหมดถือเป็นพื้นที่การค้าหลักของชาวเขาเผ่าลีซอ มูเซอร์ มงและจีนห่อ ที่มีศักยภาพจัดหาและนำเข้ายาบ้าครั้งละมากๆ ตั้งแต่ระดับ สามแสน เม็ดไปจนถึง หนึ่งล้านเม็ดขึ้นไป หรือการนำเข้าเฮโรอีนและยาไอซ์ได้ครั้งละมากกว่า สิบ กิโลกรัม แต่ทุกวันนี้การสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือที่มีความเข้มข้นมากขึ้น จึงทำให้นักค้าบางกลุ่มเริ่มเปลี่ยนเส้นทางมานำเข้าทางชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทน ได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมือง อำเภอท่าอุเทน ธาตุพนม บ้านแพง จังหวัดนครพนม อำเภอท่าลี่ ปากชม จังหวัดเลย และอำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี และล่าสุดกับพื้นที่ปัญหาใหม่ อย่างชายแดนด้านอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แม้แต่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็มักถูกใช้เป็นจุดพักยาเสพติดด้วย
ชุมชนเฝ้าระวังสูงสุด ห้าสิบ แห่งของ ของปปสเนี่ยก็จะอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศในพื้นที่ สามสิบสาม จังหวัด เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยในของกรุงเทพเนี่ยมี ห้า ชุมชนนะครับ มี สุเหร่าแดง ดวงแข วัดพญาไกรสะพานปูน และก็วังโสม อันนี้เป็นชุมชนที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดในกรุงเทพมหานคร
อีกหนึ่งตัวจักรสำคัญและเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ยาเสพติดไม่หมดไปจากประเทศไทยสักที นั่นก็คือในคดียาเสพติดรายสำคัญ มักจะพบว่ามีเครือข่ายเจ้าหน้าที่รัฐคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือเป็นเครือข่ายการค้าเดิมที่บุคคลในเครือข่ายต้องขังคดียาเสพติดอยู่ภายในเรือนจำเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้ที่ผ่านมาจะมีการสืบสวนปราบปรามอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถตัดวงจรการค้าจากกลุ่มคนเหล่านี้ได้ ดังนั้นการเข้มงวดกวดขันกดดันขบวนการค้ายาเสพติดจากทางเจ้าหน้าที่ จึงเป็นแนวทางเดียวที่น่าจะเป็นตัวช่วยให้ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยเบาบางลงได้ รวมไปถึงที่จะต้องมีมาตรการเฝ้าระวัง ไม่ให้ใครตกเป็นเหยื่อเป็นทาสของยาเสพติด โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนหญิง และกลุ่มเยาวชนนอกสถานศึกษา อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ตัวแทนนะฮะของเจ้าของยาเนี่ยมารับนะครับจากผู้ต้องหาที่หนึ่งเพื่อจะไปส่งต่อ